บทที่ 65 ความธรรมดา เดี๋ยวค่ะทิม เสียงโคฮารุเรียก ฝากระบอกไม้ปิดไม่สนิท เดี๋ยวฉันจะปิดให้ใหม่นะคะ โคฮารุเดินมายืนตรงหน้าผม พร้อมกับเอื้อมมืออ้อมไปข้างหลัง เพื่อปิดฝากระบอกไม้ให้เรียบร้อย ที่จริงผมคิดว่าจะฝากมันไว้กับเธอก่อน แต่ก็ช่างเถอะมันไม่ได้หนักอะไร ให้มันติดตัวคุณไว้ดีแล้วค่ะ โคฮารุตอบสิ่งที่ได้ยินจากความคิด ผมจึงใช้จังหวะนี้เอามือทั้งสองข้างโอบกอดร่างของเธอไว้ ผมรักคุณครับ ผมพูดกับเธอเบาๆ ฉันก็รักคุณค่ะ ฉันจะอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลานะ เธอกระซิบพร้อมกับกอดผมแน่น ครับ ผมรู้สึกได้ถึงความอาลัยอาวรณ์ของเธอ เธอกอดผมแน่นจนรู้สึกว่าเธอไม่อยากจะปล่อยมือออกจากตัวผม คงได้เวลาแล้วล่ะ คลายเอิญพูดขึ้น หลังจากที่รู้สึกว่าผมกับโคฮารุอยู่ในท่านั้นนานพอสมควรแล้ว ผมลาเธอและทุกคนอีกครั้ง แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปที่บันไดทันที ผมหันกลับไปมองทุกคนเป็นระยะระยะ แต่ก็ยังคงเห็นพวกเขายืนโบกมือลาผมอยู่ตลอด เหมือนกับมีอะไรเป็นพิเศษ บันไดทางขึ้นสู่สถานที่แห่งนี้ทำจากหินแกรนิตขนาดใหญ่ ดูจากขนาดแล้วแต่ละก้อนน่าจะหนักหลายตัน มันถูกนำมาวางเรียงซ้อนๆกันขึ้นไป โดยผิวด้านบนของมันถูกสลักเป็นชั้นบันได ขนาดเล็กๆ พอดีกับการก้าวเดินของคนปกติ บันไดนี้มีความกว้างประมาณ 2 เมตร ขอบการตกถูกสลับเป็นลวดลายของพืชพันธุ์นานาชนิดไว้อย่างวิจิตรบรรจง ตลอดทางขึ้นทั้งสองข้าง มีสวนดอกไม้มีสีสันสวยงาม ทุกต้นเหมือนถูกจัดวางอย่างตั้งใจ พืชพันธุ์ไม้ดอกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ มีความสมบูรณ์มาก เพราะว่ากิ่งก้านของมันดูอวบอิ่ม เปล่งปลั่ง สีสันของกลีบดอกก็ดูจัดจ้านสดใส ถึงแม้ว่าสวนแห่งนี้ไม่ได้ถูกจัดวางเป็นแถวเป็นแนว เหมือนกับสวนดอกไม้ทั่วๆไป แต่ก็ดูมีจังหวะจะโคลน มีสูงมีต่ำมีอ่อนมีแก่ แล้วยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่แดดกำลังทอแสงลงมายิ่งดูเป็นภาพที่งดงาม บันไดนี้ทอดยาวขึ้นไปตามความสูงชันของภูเขา ผมเดินผ่านช่วงแรกที่เป็นสวนดอกไม้มาแล้ว ระยะทางช่วงแรกน่าจะประมาณแค่ 200-300 เมตร เท่าที่ประเมินจากความสูงทั้งหมด ผมน่าจะอยู่แค่เชิงเขาเท่านั้น ถัดจากช่วงแรกที่เป็นสวนดอกไม้ ก็เข้าสู่เขตที่เป็นป่า ภาพบันไดหินที่หายเข้าไปท่ามกลางต้นไม้ขนาดใหญ่สูงชะลูด ซึ่งแต่ละต้นน่าจะมีอายุหลายพันปี หรือกว่านั้น ทำให้ผมนึกถึงเสาวิหารโรมันที่เรียงรายกันเป็นแท่งๆทันที ที่เดินเข้าไปนั้นผมรู้สึกได้ถึงความเย็นและความชื้นของอากาศ ผมใช้เวลาเดินในช่วงของป่านี้ราวๆ1ชั่วโมง จึงพ้นออกมาพบกับภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าบนเขาสูง เมื่อมองขึ้นไปด้านบน คำนวณคร่าวๆน่าจะยังเหลือระยะทางประมาณ1ใน4ของที่เดินมาทั้งหมด ผมจึงถือโอกาสนี้หยุดพัก เมื่อสำรวจรอบๆ มองลงไปเบื้องล่าง ผมสามารถเห็นทัศนียภาพของเมืองทั้งเมืองได้อย่างชัดเจน มองไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ด้านบนนี้มีลมพัดค่อนข้างแรง และอากาศก็ค่อนข้างเย็น ยินดีต้อนรับครับ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาด้านหลังผม ผมรีบหันกลับไปตามเสียงนั้นทันที เจ้าของเสียงนั้นคือชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อคลุมเกือบยาวถึงพื้น สวมหมวกทรงกลวยมียอดแหลม เนื้อผ้าทั้งเสื้อคลุมและหมวก มีลักษณะแวววาวเป็นสีทองอร่ามไปทั้งตัว มีอัญมณีเม็ดใหญ่ประดับอยู่ที่กลางหน้าผาก และที่คอจนถึงหน้าอกอยู่หลายเม็ด เขามีหน้าตาหล่อจมูกโด่ง ผมสีดำหยักโศก ยาวคล้อยลงมาด้านล่าง ดูจากวัยเมื่อเทียบกับคนที่โลกของผม แล้วเขาน่าจะมีอายุประมาณสัก30 ปี แต่ถ้าให้เดาจากเทคนิคการดูอายุของคนที่นี่ เขาน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 700,000 ปีแล้วแน่นอน เพราะหางคิ้วของเขายาวลงมาด้านข้างเล็กน้อย เมื่อประเมินจากการแต่งกายแล้ว ชายคนนี้จะเป็นบุคคลพิเศษมากๆ ด้วยผมไม่ทันสังเกตว่าเขามายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตอนที่ขึ้นมาไม่เห็นมีใคร และไม่มีที่ตรงไหนให้หลบเลย เพราะมันเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆ สวัสดีครับ คุณเป็นใครครับ ผมถามเพราะรู้สึกว่าการแต่งกายของเขาดูพิเศษกว่าทุกคนที่เคยเจอมา ผมชื่อรุทร ผมคือคนที่คุณต้องมาพบนั่นแหละครับ เขาตอบ นี่คือรูปธรรมชั้นสูงที่ผมต้องมาพบอย่างนั้นหรือครับ ทำไมหรือครับ เขาถามกลับ ผมคิดว่าผมจะต้องพบคุณในที่ที่เป็นพิธีรีตรองมากกว่านี้เสียอีก ผมพูด อย่างไรครับ เขาถาม คือผมจินตนาการว่าจะต้องเข้าไปพบคุณในวิหารใหญ่นั่น โดยที่คุณนั่งรอผมบนบัลลังก์ของคุณ อะไรทำนองนั้นนะครับ ฮ่าฮ่า การเข้าพบแบบพระราชาอย่างนั้นหรือครับ เขาพูดกึ่งหัวเราะ คุณรู้สึกผิดหวังละสิที่ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ เขาถาม เปล่าครับ แค่ผิดคาดเท่านั้น ผมตอบ เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมหมายถึงประสบการณ์บนโลกใบนี้ เขาถาม พร้อมกับเดินมาข้างๆผม และมองไปยังเมืองที่อยู่ด้านล่าง เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ ผมตอบ คุณชอบไหม เขาถามต่อ ผมว่ามันเกินคำว่าชอบเสียอีกครับ อะไรบ้างล่ะ ถ้าจะถามว่าอะไรบ้าง ผมว่าทุกๆอย่างนั่นแหละครับ ผมว่ามันสมบูรณ์แบบจนหาที่ติไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่จะดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อนอะไร แต่มันก็สมบูรณ์แบบในที่ที่มันควรจะเป็นครับ ผมตอบ ในสายตาของคุณอาจจะมองว่ามันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ที่จริงมันได้ผ่านกระบวนการกลั่นกรองจนรอบด้าน พิจารณาถึงผลได้ผลเสียในทุกมิติของสังคม ตั้งแต่ระดับล่างสุดจนถึงระดับบนสุด มีการคำนวณด้วยค่าตัวแปรทุกอย่าง ตั้งแต่กายภาพไปจนถึงพลังงาน จนไปถึงรูปแบบท้ายที่สุดที่ดูเหมือนเป็นความธรรมดาอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ เขาพูด นักปราชญ์ที่ได้ชื่อว่ารอบรู้ที่สุด ฉลาดที่สุด มีกระบวนการคิดที่ซับซ้อนที่สุด ที่เคยดำรงอยู่บนโลกของคุณ ท้ายที่สุดทุกคนก็ล้วนกลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ทั้งสิ้น เขาอธิบาย